การใช้ตำแหน่งแห่งที่ไปกดดันข้าราชการท่านคร่ำวอดอยู่ในวงการการเมืองมานาน ผมเชื่อว่าท่านมีวุฒิภาวะพอท่านรู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรขณะที่ท่านลงไปท่านสวมหมวกใบไหนท่านคงไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปในการหาเสียงเลือกตั้งให้เกิดประโยชน์กับพรรคผมยังเชื่อมั่นในวุฒิภาวะของคนเป็นรัฐมนตรีว่าการ
Siamrath สัปดาห์วิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะมาพูดคุยกับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองแกนนำพรรคภูมิใจไทยถึงยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ทางการเมืองนะคะภายหลังจากที่ไปเป็นฝ่ายค้านและต้องแตกหักกับพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เพิ่งกลับมาจากการช่วยเลือกตั้งซ่อม
ครับ
นะคะหาเสียงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ไป เป็นวันแรกนะครับที่มีการรับสมัครให้ มีการเลือกตั้งซ่อมหลังจากที่ มีการ เสียชีวิตของเพื่อนสมาชิกไปหนึ่งท่านก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมกันพรรคภูมิใจไทยก็ได้ส่งผู้สมัครลง
ค่ะ ค่ะ
แข่งขันตอนนี้น่าจะมีอยู่พรรคเดียวนะครับก็คือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ครับ
คิดว่าไม่น่าจะเป็น สนามช้างชนช้างแล้วก็มีแค่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยไหมคะหรือว่า
คือเข้าใจว่าถึงวันนี้น่าจะมีอยู่แค่
สองพรรคแล้ว
สอง พรรคเท่านั้นนะครับ ซึ่งทาง พรรคภูมิใจไทยเองพวกเราก็ ตั้งใจนะครับแล้วก็คาดหวังกับการเลือกตั้งในเขตนี้พอสมควรนะครับก็เป็นสนามแรกของการเลือกตั้งซ่อมในฐานะเป็นฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้าน
นะครับก็พยายามที่จะนำเสนอแนวทางนำเสนอเหตุผล แล้วก็จะไปพยายามพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด ในส่วนของท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาแล้วก็กรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็ได้ คุยกับสมาชิกในพรรคนะครับว่าถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยก็ไปช่วยพรรคในการช่วยกันรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเพราะว่าช่วงเวลาเนี่ย
มัน
มันค่อนข้างจะกระชั้นมากเลือกวันที่10สิงหานะครับไม่ถึง
กระชั้นมาก 30 ใช่ ไม่ถึงอ๋อไม่ถึงเนาะ
30วัน ไม่ถึง 30 วันหลังจากที่สมัครนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดจะให้ผู้สมัครเองไป เดินเคาะประตูบ้านทุกหลังคาเรือนเนี่ย ด้วยเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะครับก็ได้พูดคุยกันในระดับของท่านหัวหน้าท่านเลขาแล้วก็ทางกรรมการบริหารพรรคเขา ได้มอบหมายให้สมาชิกเนี่ยได้ช่วยกันไปลงพื้นที่ทราบว่าขณะนี้น่าจะกำลังทำกำหนดการทำตารางอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ว่าคนก็มองอุณหภูมินะคะบนศึก การปราศรัยที่ค่อนข้างดุเดือดทีเดียวเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนเรื่องของนอกจากเป็นฝ่ายค้านแล้วมันเหมือนมาเหมือนสางแค้นด้วยหรือเปล่าแล้วก็ผลการเลือกตั้งซ่อม อันเนี้ยหนึ่งเสียงอะที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญมากๆเลยอย่างที่บอกว่าเพิ่งจะย้ายมาเป็นฝ่ายค้านเนาะทัพหลวงเลยลงไปกันค่อนข้างเยอะทีเดียวมันจะสะท้อนต่อภาพใหญ่อย่างไรถ้าผลแพ้ชนะที่นี่ค่ะ ที่ศรีสะเกษ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเป็นฝ่ายแค้นหรือเปล่าคงไม่ใช่นะครับก็เมื่อมีพื้นที่ว่างลง
อืม อืม
เราในฐานะอดีต ก่อนหน้าที่จะมาเป็นเพื่อไทย
อืม
นะครับก็ผู้สมัครเคยเป็นเขตพื้นที่ของพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณพ่อของผู้สมัครนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเขตพื้นที่เก่าของท่าน ก็ อยากจะ ได้มีโอกาสกลับมาดูแลในพื้นที่นี้อีกแล้วก็จริงๆจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็จะเป็นสนามที่มีความสำคัญสำหรับพรรคภูมิใจไทยเราก็พยายามที่จะขยายพื้นที่ในเขตพื้นที่ภาคอีสานให้ได้มีตัวแทนของพรรคเพื่อนำแนวทางนำนโยบายของพรรคไปเสนอต่อพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ชัยภูมินี้สนามรบนี้จึงเป็นสนามที่มีความสำคัญอีกหนึ่งสนามของพรรคภูมิใจไทยด้วยเราจะปักธงเพิ่มในพื้นที่ศรีสะเกษจาก2เขตให้ขยายเป็น3เขต
ค่ะ ผลการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ย ของเขาก็เป็นของภูมิใจไทยอันนี้มีส่วนที่จะช่วยเราได้ไหมคะ
ครับ จริงๆ การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นกับการเลือกตั้งในระดับชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันมากพอสมควร
อืม อืม อือฮึ
นะครับในระดับท้องถิ่นก็ ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยความสนิทคุ้นเคยแล้วก็ความขยันขันแข็งในการทำหน้าที่ในฐานะผู้บริหาร
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนะครับส่วนในภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยมันก็จะมี อีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบการต่อสู้ในเชิง โครงสร้างมากขึ้นในเชิงนโยบายภาพรวมมากขึ้นก็ต้องไปนำเสนอกับพี่น้องประชาชนแหละครับว่าวันนี้ระหว่างเลือกฝ่ายค้านกับเลือกฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ประชาชนจะได้ประโยชน์แบบไหน
ค่ะแต่ว่าในส่วนของโอเคแหละปัจจุบันนะคะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยบทบาทในที่จะมีความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงแต่ว่า พอ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้ดูแลกระทรวงมหาดไทยและเป็นฝ่ายที่เป็นคู่แข่ง ได้ไปดูแลแทนแล้วก็จะเห็นภาพเมื่อวานนี้ที่คุณภูมิธรรมสวมเสื้อชลบลงไปเนี่ย มีนัยยะทางการเมืองอะไรหรือไม่จะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการวางตัวอำนาจอะไรต่างๆความเกรงอกเกรงใจอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมว่าในฐานะของ ฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
การลงไปในพื้นที่ที่กำลังมีการแข่งขันหรือมีการเลือกตั้งกันโดยตรงแบบนี้ ผมว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับฝ่ายบริหารเองเพราะว่าใช้เวลาของเวลาราชการไปดำเนินการผมเข้าใจว่าท่านไปเนี่ยไปในนาม
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปในนามของ รัฐมนตรีที่ไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะที่รัฐมนตรีเข้าไปใส่ใจดูแลในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าในช่วงที่มีการเลือกตั้งก็
อืม
คนที่เป็นฝ่ายบริหารน่ะก็ต้องระมัดระวังนะครับว่า หมวกทั้งสองใบที่ท่านใส่อยู่ในฐานะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่อยู่ในสนามแข่งขันกับ เจ้าหน้าที่ของรัฐในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม
มันต้องแยกแยะออกจากกันให้ชัดเจน
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ กระทบแหละมันน่าจะมีผลกระทบในเชิงจิตวิทยา พอสมควรไหม
คนเป็นรัฐมนตรี หรือคนเป็นข้าราชการในพื้นที่
อืม
จะเป็นข้าราชการของกระทรวงมหาดไทย
อืม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทางท่านนายอำเภอ
อืม
บางคนบางท่านเพิ่งจะย้ายไปนะครับก็บางคนบางท่านยังไม่มีสิทธิ์แม้ที่จะกาบัตรให้ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันอยู่ที่พี่น้องประชาชนเขาจะตัดสินใจเลือกแบบไหนมากกว่า
อืม
ส่วนเรื่อง การใช้ตำแหน่งแห่งที่ไป กดดันข้าราชการผมเชื่อว่าอย่างท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ท่านคร่ำวอดอยู่ในวงการการเมืองมานานผมเชื่อว่าท่านมีวุฒิภาวะพอผมเชื่อว่าท่านรู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควร ขณะที่ท่านลงไปท่านสวมหมวกใบไหนท่านสวมหมวกในฐานะ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ท่านคงไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปในการหาเสียงเลือกตั้งให้เกิดประโยชน์กับพรรคหรือให้เกิดผลเสียกับพรรคตรงข้ามหรือพรรคที่เป็นคู่แข่งขันกันผมยังเชื่อมั่นในวุฒิภาวะของคนเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ค่ะถอยมาดูภาพใหญ่นิดนึงในส่วนของพรรคภูมิใจไทยค่ะตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า
อืม
ตกอยู่ในสถานะที่ถูกไล่บี้เนาะเช็คบิลคดีความต่างๆเขากระโดงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกระชับสั้นขึ้นมารวมทั้งนะคะการวางตัวของข้าราชการเนี่ย
อืม
ก็ประกาศออกมาแล้วกรกฎาคมเนี่ยเริ่มแล้วถูกไหมคะในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเขาก็เริ่มแล้ว
อืม
หมายถึงว่าอาจจะมีการย่อยสลายในส่วนของพันธมิตรหรือว่าในส่วนของโครงสร้างต่างๆที่พรรคภูมิใจไทยวางเอาไว้
อืม
ไล่บี้และก็ล้างบาง ตรงนี้ภูมิใจไทยตั้งรับอย่างไรใน
จริงๆจริงๆ คนที่อยู่ในอำนาจนะครับผมก็พูดในภาพรวม
อืม ค่ะ
นะครับว่า การใช้อำนาจเนี่ย มันก็ต้องดูถึงความเหมาะสมด้วยดูถึงความสมเหตุสมผลด้วยการจะไปโยกย้ายข้าราชการหรือโยกย้ายข้าราชการชั้นผู้น้อยอะไรแบบนี้หรือการไปบังคับขู่เข็นหรือการไป กดดันหรือการไปข่มขู่เนี่ย ผมว่า ผู้ที่มีอำนาจ ที่ถืออำนาจรัฐอยู่เนี่ย การบริหารจัดการความรู้สึกของคนในองค์กรเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องสำคัญการที่จะทำให้ องคาพยพขององค์กรมันขับเคลื่อนไปได้ผมยังเชื่อ ว่าสิ่งที่จะทำให้ทั้งหมดขับเคลื่อนไปในทิศทางของเจ้ากระทรวงได้เนี่ย ไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวมันต้องไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยการข่มขู่ขู่เข็นหรือบังคับหรือ พยายามที่จะใช้อำนาจบาตรใหญ่ไป ข่มเหงรังแกเขา การจะขับเคลื่อนได้ต้องใช้เมตตาการจะขับเคลื่อนได้จะต้องใช้ธรรมาภิบาล เพราะฉะนั้นการโยกย้ายการข่มขู่ในเรื่องของการโยกย้ายเนี่ย ถามว่าอำนาจท่านมีไหมในการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่า สังคมก็จะบอกเองว่าการโยกย้ายของท่านเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือเปล่าเหตุผลในการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงเนี่ยมันมีเหตุผลมากเพียงพอกับการโยกย้าย ของข้าราชการระดับสูงเขาไหม
ค่ะมีการพูดกันว่าตอนนี้ก็เกิดอารยะขัดขืนเนาะในส่วนของข้าราชการบางส่วนเนี่ยอาจจะเกี่ยวว่างเพราะว่าเขารอให้ภูมิใจไทยกลับมาเป็นรัฐบาลเขาบอกว่าเดี๋ยวก็
ไม่ต้องรอแล้วเราเป็นฝ่ายค้านตอนนี้เราเป็นฝ่ายค้าน
กลับมาแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวก็กลับมาเนี่ย
ไม่ล่ะครับผมเชื่อในความเป็นมืออาชีพของข้าราชการไทยนะครับ
ค่ะ
พูดกันอยู่เสมอแหละครับว่า คนเป็นนักการเมืองเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวก็ไป มันมีวาระของมันเต็มที่อยู่กันไม่เกิน4ปีแล้วครับ เขา มาวางนโยบายและสุดท้ายแล้วเขาก็ไปส่วนคนที่จะอยู่ยั้งยืนยงก็คือข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงนั้นๆนะครับ ข้าราชการจะปฏิบัติตาม นโยบายของ เบอร์หนึ่งของกระทรวงหรือไม่เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่ามันอยู่ที่การบริหารจัดการคนว่าถ้าบริหารจัดการคนเนี่ยด้วยการ ข่มขู่ด้วยการข่มเหงเขาผมเชื่อว่าไม่มีใคร ยอมเป็นเบี้ยล่างให้ใครหรอกครับ การบริหารจัดการคนก็ต้องใช้เหตุใช้ผลใช้ธรรมาภิบาลใช้ ความเมตตาเพราะทุกคนเขาก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานให้กับ ท่านว่าการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า เขาบอกว่าพรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือพรรคข้าราชการ แล้วก็พรรคที่จะรู้ทิศทางทางการเมืองที่สุดก็คือพรรคข้าราชการเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เขาก็มีการพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเนาะความเป็นไปได้เนี่ยที่จะไปต่อไปเนี่ยในส่วนของ รัฐบาลหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีอะไรต่างๆนะคะเขาก็มีการมองกันว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะติดล็อกติดปัญหาอะไรต่างๆ แล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องไปพึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยังมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ตอนนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้คือ story ที่มีคนมองฉากการเมืองฉากอะไรเขาเรียกอะไรนะฉากทัศน์ใช่ไหมคะหรือว่า scenario อะไรต่างๆเนี่ยนะคะความเป็นไปได้เนี่ยค่ะเป็นตรงเนี้ยและพอมีชื่อพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยคนก็มองว่าเฮ้ยตรงนั้นแหละมันจะเป็นช่องทางนะที่พรรคภูมิใจไทยอาจจะได้กลับเข้ามา จับมือหรือว่าเป็นรัฐบาลร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยอีกตรงนี้ค่ะมอง
ผมคิดว่ามองไกลไป
มองไกลไป
นะครับ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่านายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นคุณแพทองธารอยู่
ค่ะ
แม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนของ การหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่า เหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ย ก็การประเมินนะครับก็ต้องไปดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นจากคำวินิจฉัยของศาลบ้างคำวินิจฉัยของศาลถ้าหากว่าเป็นคุณกับท่านนายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีกปีกว่าๆนะครับ ถ้าหากว่า เป็นโทษกับท่านนายกรัฐมนตรีก็คือให้หลุดจากตำแหน่งนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือให้สภาเนี่ยไปสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่จากเสียงข้างมากของสภานะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเสียงข้างมากของสภาเนี่ยมันจะเดินไปในทิศทางไหน แล้วค่อยไปพูดกันถึงว่านายกรัฐมนตรี ท่านใหม่จะเป็นใครแล้วจะดำเนินการแนวนโยบายแบบไหนหรือจะจับขั้วกันยังไงอันนี้เรื่องทีหลังทั้งหมดฮะ
ค่ะซึ่งก็ถ้าเป็นคุณอนุทินถ้านายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นคุณอนุทิน ชาญวีรกูล
ก็ในแคนดิเดตเนี่ยยังเหลืออีก5ท่านที่ยังอยู่ในตะกร้า ท่านพลเอกประยุทธ์ ก็สามารถที่จะมาเป็นหนึ่งในนั้นได้
ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ด้วยสถานะของท่านน่ะ ผม
ก็อยู่เหนือการเมือง
อยู่เหนือการเมืองไปแล้วนะครับการ ไปพูดถึงท่านแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนถึงแม้ว่าท่านยังอยู่ใน แคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีก็ตามนะครับ ก็นี่แหละครับ เป็นหนึ่งในแคนดิเดต2คุณพีรพันธ์ ก็ยังสามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อยู่ถ้าสภาเลือกกันเข้ามาเช่นเดียวกันกับคุณอนุทินหรือคุณจุรินทร์ก็สามารถที่จะเป็นได้
แต่ถ้าเป็นคุณชัยเกษมค่ะมันจะติดล็อกเหมือนเดิมไหม มาตรา112คุณชัยเกษมที่เป็นเบอร์สุดท้ายแล้วของพรรคเพื่อไทย
ก็มี การพูดคุยกันใน สังคมอยู่ถึงประเด็นนี้นะครับแต่สุดแท้แต่ถ้าสภาเสียงข้างมากได้เลือกไป
อือฮึ อืม
คุณชัยเกษมก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นแน่นอนมันก็อาจจะเกิดตีความทางสังคมได้ก็เกิดความเคลือบแคลงสงสัยในสังคมได้แล้วมันจะเดินไปสู่จุดไหนก็ผมก็ไม่รู้ไม่มีใครตอบได้
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะอีกนิดนึงค่ะ
อืม
คำถามสุดท้ายถ้าเป็นคุณอนุทิน กรณีที่เป็นคุณอนุทินแล้ว ก่อนหน้านี้ที่พรรคประชาชนเขาบอกเขาจะยกมือให้แต่เขาไม่มาร่วมรัฐบาลด้วยอ่ะ ทีเนี้ย ถ้าเราไม่เอาอ่ะ สมการในเรื่องของตัวเลขเนาะเสียง
อืม
นะคะถ้าเขาบอกว่าเขายกมือให้เฉยๆให้เป็นนายกรัฐมนตรีเฉยๆ
อืม
แล้วมันก็อยู่ไปเพื่อแค่ยุบสภาตรงเนี้ยพรรคภูมิใจไทย
อันนี้ผมว่าทางพรรคประชาชนเขาก็ไม่ได้บอกชัดนะว่าเขาจะยกมือให้ใครเพียงแต่ว่าเขากำหนดมาว่าในกรณีที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลงเนี่ย
มองยังไง อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่พรรคประชาชนคิดและเงื่อนไขของเขา
อืม
ที่เขาจะเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มี1 2 3 4 5 6 7 ข้อที่เขาได้ว่าไป
อืม อืม
นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุว่าเขาจะต้องเป็นคุณอนุทินคุณประยุทธ์หรือ คุณพีรพันธ์หรือคุณชัยเกษมเขาก็ยังไม่ได้บอก
อืม
นั้นผมว่ามันยังเร็วไป ในขณะที่ยังมีนายกรัฐมนตรีคนเดิมอยู่นะครับก็ยังเร็วไปที่จะไปพูดถึง
อืม อืม ตรงนั้น
เหตุการณ์อย่างนั้น
อืมแต่เราก็เตรียมพร้อม ถ้าจะไปถึงตรงนั้น
ก็ มันก็เป็นฉากทัศน์ทางการเมืองนะครับว่ามันจะเดินไปสู่จุดไหนได้บ้าง
ค่ะ อืม
เพียงแต่ในรายละเอียดของแต่ละฉากทัศน์เนี่ยมันคงจะลงไปในรายละเอียดได้ยากเพราะว่าเหตุการณ์มันยังไม่เกิด
ค่ะแต่ถึงวันนั้นก็แต่ตอนนี้เมื่อวานคุณอนุทินพูดบอกว่าตอนนี้ แนวทางสำหรับพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันคนละเดินคนละ ไปแล้วอ่ะมันคนละแนวทางไปแล้วอ่ะมันผีไม่เผาเงาไม่เหยียบหรือว่า <laughs> อันนี้พูดเองนะคะหมายถึงว่ามัน
ไม่หรอกครับคื อบนสถานการณ์แบบนี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับหมายความว่าในกรณีท่านนายกรัฐมนตรีมีอุบัติเหตุไปถูกศาล
อืม
สั่งให้หลุดจากตำแหน่งไปเนี่ย
อืม
การที่โอกาสพูดว่าโอกาสดีกว่าโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยจะกลับไปร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย
อืม
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเองเนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านหัวหน้าคิดและพูดออกไปอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่า ท่าน เชื่อว่า ท่านฟังเสียงประชาชนน่ะ
อืม
คือประชาชนเขาเห็นแล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีความชอบธรรมแล้วในการที่จะบริหารประเทศ
อืม อืม
ไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้แล้วทั้งในเรื่องของคลิปเองหรือทั้งในเรื่องของความจริงใจกับนโยบายคาสิโนว่าจะเดินหน้ากันแบบไหน
อืม
เพราะฉะนั้น โอกาส ช่วงนี้ ช่วงสั้นๆตรงนี้ที่จะกลับไปร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าคงจะยากเต็มที
อืม อือฮึ อืม
นะครับแต่ว่าหลังเลือกตั้ง
อืม
ผมว่าด้วย กติกาทางการเมืองด้วยรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบนี้ที่ เขา ออกแบบมาเพื่อไม่ให้พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยมันโตเกินไป มันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องเป็นรัฐบาลผสม
อือฮึ
เมื่อเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยวันนั้นก็ต้องมาดูแนวนโยบายแล้วก็ต้องมาคุยกันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งว่า นโยบายของรัฐบาลผสม ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับซึ่งเรื่องนั้นก็ยังอีกยาวครับเอาเรื่องสั้นเนี่ยในเทอมเนี้ย
อือฮึ อืม อือฮึ
โอกาสที่จะกลับไปร่วมกันเนี่ยผมคิดว่า ก็คงจะตามที่ท่านหัวหน้าบอกนะครับคงจะเป็นไปได้ยาก
อือฮึ ค่ะก็วันนี้นะคะก็คงขอบคุณนะคะสำหรับความคิดเห็นของท่านอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็เป็นแกนนำพรรคภูมิใจไทยค่ะสำหรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะคะของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ การต่อสู้ในศึกเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษที่จะมาถึงนะคะที่จะเป็นการ เดิมพันสูงทีเดียวนะคะวัดเรตติ้งค่ะหลังจากมาเป็นฝ่ายค้านแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะก็ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ